วันนี้เราจะมาเล่น1-1กับอาวุธนะคะ ก็คือคนเสบียง 1 2 3ตอนแรกใช้ที่เสริมนะครับ ตายที่สองใช้สองควง และตายที่สามใช้ปืนอะไรก็ได้ตายที่สี่กับตายที่ห้า ตายที่เจ็ดก็ใช้ปืนอะไรก็ได้เหมือนกัน ดีเซล ไอวอล โอ้ยยิงหัว แต่มันมีหมวก
เออดีนะ พูดยิงหัวเฉยเลยอ่ะ ให้พันยาให้พันยา
โอเค บุญขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ฮะ
ขอยาหน่อย
อย่ายิงนะ
โอเคบุญไม่ยิงแต่บุญจะยิงแต่บุญจะยิง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พันยาไหม
เอ้ยเอายาไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
อืม
ลงไป
เก็บไป
วงบีบวงบีบ ที่อื่นที่อื่น
เดี๋ยวเพิ่งนะ
โอเค
โอเคเริ่มละ
จะพึ่งแปะนี่ได้ก่อน
พันยัง
ผ่านละผ่านละ มาพร้อมละ วงกันเล็กๆ
โอ้ย
First blood.
หมวกแตกเลยอ่ะ
หมวกแตกเลย
ต่อไปลูกซอง
ดิเสิร์ตยังอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ดิเสิร์ตอะดิเสิร์ตทิ้งใช่ไหม
ใช้ได้
อ๋อมาสิ ไอวัวสามเลย
เอ้ยโอ้ยไม่มีให้วอลเลย
เดี๋ยวแบ่งให้ตั้งจนเดี๋ยว ไปแบ่งให้วอให้ก่อน
โอเคมาต้องสอง
โอเค เดี๋ยวแอบยิงซึมก่อน <laughs> เปิดยิง
นี่มาตรงนี้
ถ้ามึงเปิดยิงหัวเนี่ยสวยนะ
ไป
แล้วไปนั่งอะไรงั้น อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ไม่ยิง
โอเคต้องการอะไรนะไอ้บอ
เกาะก็ไม่มีเนี่ย
มาสิ มาเลย โอ้ โห ไปลืมตั้งไอ้บอลมันตั้งไอ้บอลไม่ทัน
ไม่เป็นไร
เก็บของหมดเลย
อันนี้
สู้
ก็ดีสุดกับ ซองกวง
ทำไม
อีตังไง
แต่ว่าไม่ใช่ปืนอื่น
เอ้า บูธซื้อไม่ได้นะเอาดิ มาเอาซองก่อนนะเดี๋ยวบูธให้ซอง
ไม่ต้องมันมี มันเป็นยอมปืนให้เอดับเลย
เฮ้ย
มี M500 นะ
โอ้บุญยิงอะไรใช้อะไรยิงอาวุธอ่ะ บุญก็สู้ไม่ได้ดิบุญมีแค่ซองควง
ไป บูสู้ได้อยู่แล้ว มาเลยมาเลยมาเลย
เอาบุญมีปืนไกลบุญก็ยิงอาวุธดิ
มาไม่ใช่ มันเอาปืน M500 ทิ้งเลย ไม่ใช่มันเอาปืน A ดับทิ้งเลย มันเอา M500 เลยแหละ นี่ M500 ไปละหัว
มาดิ
ยิง M500 หัวไปละ
มาดิ
อยู่ไหนอะครับ แต่บลืมซื้อไอ้วอ
เอาป่ะ
เอาเดี๋ยว ขอหน่อย ไอ้บอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
โอเคมา
ไปไปไป อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
โอเค
อย่าเพิ่งนะ
ระยะ
อุ้ย ระวัง
โอ้ย เราไปใช้ปืนอะไรก็ได้ใช่ไหม
เออต่อไปอะไรกัน
เราก็ซื้อเลย ใช้เอดับ กันดีสุด
เอ้วอลด้วยนะ
โอ้ไม่ตัง
ฮะ
ตังหมดแล้ว
อ้าวมันไม่ใช้ใช่ไหม
ใช่
มีป่ะอาวุธเอา อาวุธมีเอาป่ะ
เอา
เออเดี๋ยว
กูซื้อหมวก <laughs> กันยิงหัวมึงกันยิงหัว
มาเอาไอ้วอล
โอเค
ตรงกลางโล่ง
กลางแมปเลยกลางแมปเลย เอาไปยิงเรียก เนี่ย
นี่
ขอหน่อย อ่ะพร้อมละ <laughs> จุบบนเลย มาครั้งนั้นแหละสุดละ เล่นทำ บอสระวังนะบอสเล่นทอมสันเก่งนะ บอสระวังหัวแตกนะบอส มาเล่นทอมสันเก่งนะบอส
อืม
เดี๋ยวเราจะทอมสัน แบบ เก่งทอมสันกัน แล้วก็โล เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เปล่ามันจะบนยอดปุ๊บยิงปุ๊บเลย
เหรอหัวเลยอ่ะ
หัวเลย ปุ๊บหัดยิงหัวไป บนเอาที่ซ่อนต่อไปเลย
กล่อง
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่เป็น
คนเลี้ยงเล็บซิก่อน ครั้งนี้เราฟรี มาสิ เมื่อกี้โดนไปสองตาแล้ว เป็นไงหัว เลยใช่ไหม โอ้ย คิดว่าจะรอดเหรอ นี่อันนี้ไอ้เบิร์ดมาแล้ว อยู่ข้างล่าง ก็ลงมาสิ มาเลย อ้าวไอ้บอ มา
โดนยิงบ้างไหม
โดนยิงมั่ง แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่อะ
อืม มีเกาะอ่ะ
มีเกาะ
ไม่มีเกาะเลยอ่ะ
อ้าวทำไมเนี่ย เขาบ่ลืมซื้อมา
อืม
บ่ซื้ออะไรแบบ
ไม่
ผมซื้อปืนที่มันดีๆมากกว่าของบุญน่ะเหรอ ยิงมันไม่โดนสิ เขาทำมาหลัง อ้อมมาหลังที่ไหนไม่รู้ ไม่บอก นี่นี่ นี่ ปืนที่ปุนยอมก็คือ ทอมสัน
อืม
ปืนที่ปุนยอมก็คือทอมสันเอาเบอร์ทอมสันดิ เวลาทอมสัน ทอมสันนี่รูดหนวดง่ายนะ แต่เราต้องมาตรงกลางกันนะ ซื้อเกาะดิ ซื้อเกาะ
ซื้อแล้ว
มีหมวกกับเกาะมีหมวกกับ
มุดเอาดีเซิร์ต
ฮะ มีหมวกกับเกาะ3แล้วก็ดีเซิร์ต ตั้งหลัง โอ้ย เอ้ยรู้ตำแหน่งได้ไงอ่ะ
อืม
อีกแต่เดี๋ยวกูชนะแล้วว่ะ หนึ่งไงก็ให้ต่อ มันต่ออีก6มาต่ออีก6มายิงมันได้เลยยิงมันได้เลย
อืม
มันจะดีสุดนะครับ
งั้นน้องบุ๊กก็ไม่ดีเซิร์ต
เนี่ยมันทิ้งของไปแหละ
เอาเน็ต
เป็นไรอ่ะ ได้ยังเบิร์ด
โอ้ซื้อได้แค่นี้ จะได้แค่ Desert มา อุ้ย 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 ไม่ได้ Desert ด้วยมันเป็นปืนธรรมดา
ดูสีมือดิ ไงสีมือดิ
โอ้โหใช้ปืนธรรมดา
ทำ ตาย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  เลือดว่าอะไรเยอะใช่ไหม
ไอ้นี่แบบ ปืนธรรมดายิงไม่ตาย
เดี๋ยว เราใช่ไหม ใช่ไหมสตมานะ เราจะมีอะไรใช้ฟู เอซี ไม่วอ เรียบ ราคา เบอร์ขอ M500 ขอ M500 นี่ เบิร์ดขอ M500 ได้ไหม M500 นาเมที่ละ400อ่ะ นี่เขาใส่มาหา อ้าวเอาเบิร์ดยิงมาแล้วตรงนั้น โอ้ย แป๊บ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  ขอ เวลาก่อนนะครับอ้าว ผมขอเวลาหน่อยขอเวลา
ทำอะไร
เปล่านี่มันจะขึ้นนี่ มันจะไปอีกฝั่งตรงนี้
ยิงเลยปะ
กับ ก็ยิงไปเลย
โอ้ย โอ้ยหัวไม่แตกอ่ะ
โอ้
โอ้โหหัวไม่แตก โดนหัวไหม
โดนนัดหนึ่งอ้าวต่อกันอีกเกม <laughs> งงปะ มาตังมันรวย
ซื้อระเบิดได้ปะ
ได้
เอาระเบิดตอนเนี้ย
ระเบิดแล้วก็ระเบิดควันได้ไหม
ได้ได้
หมวก แม่ปังกิ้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 ง มันลืมซื้อไอวอ
อ้าว ตายดิ
ไม่ตายหรอกครับ ไม่โดน ไม่โดน
มันอยู่ไหนอะ
มันก็รู้เดี๋ยวก็รู้ อุ้ยหัว อุ้ยหัว
ปุ๊บ นั่น